โอ้ แต่ผมถือว่าที่ลอยเท้าไปเป็นต้นทบมาหรือว่าที่นั่น อ๋อลูกศิษย์เนี่ยเราจะ รถนี้ ว่าถ้าไม่รู้ว่าที่ชมรมผมเสียตังค์แล้ว แต่ว่าทำผมให้ เราก็เรา
ไม่ต้องแคบ
ก็อย่างเรื่อง300เดี๋ยวใต้ทีวีชมรมลูกศิษย์เลือก200หรือ100เดียว ก็จะไปที่ก็มันมีงาน
เหมือนรับ
นะครับก็ ดูแล้วก็ลงมา ไปในคนเองนั่ง เดี๋ยวอย่าเพิ่งวางนะครับอย่าเพิ่งวาง เก้าอี้ให้ยืนนั่งที่ฝั่งนี้ทั้งหมดแล้วก็เดี๋ยวที่ฝั่งนี้พระคุณเจ้านั่ง นี่ เอาเก้าอี้ให้เด็กไม่นั่งไปนี้ทั้งวัดเนี่ยเด็ก เดี๋ยวไปนี้จะให้พระสวดมนต์ดวงวิญญาณ วันนี้สิกว่า วันนี้วันนี้ด้วย
เอาละหันหน้าไปหา ศพ และก็ตั้งนะโมสามจบพร้อมๆกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม กรรมอันหนึ่งอันใด ที่ข้าพเจ้าภูลสวัสดิ์ ต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ขอให้ท่าน คุณแม่สาวภูลสวัสดิ์ จงมาทุกท่านด้วยเถิด เอาละครับจบแล้วนะครับก็ขอเชิญท่าน อาจารย์
อรหังจุติ อสุจิ อสุภัง อัคคียังยัง ภาเวติ พุทธังตัดบาท ธัมมังตัดกรรม สังฆังตัดเวร ให้สิ้นสุดกัน ในวันนี้ ด้วยเถิด